จากสำนักข่าวทัสนะคะทรัมป์ก็บอกว่าเขาก็คาดหวังว่ารัสเซียเนี่ยจะตกลง สามสิบ วันนะคะ แล้วก็ทางด้านของทรัมป์เนี่ยก็บอกว่าสหรัฐจะได้รับข่าวดีจากรัสเซีย ซึ่งก่อนหน้านี้ทรัมป์ก็ได้มาโยนหินแล้วนะคะ ก็บอกว่าวันจันทร์เนี่ยให้รอฟังข่าวใหญ่ เป็นข่าวดีข่าวใหญ่นะคะ ก็แอบลุ้นกันอยู่ว่าระหว่าง A กับ B คืออะไร A นั่นก็คือปูตินยอมหยุด สามสิบ วัน หรือว่า B เซเลนสกี้จะลาออกนะคะ ก็ลองลุ้นกันดูว่าข่าวดีของทรัมป์วันจันทร์เนี่ยคืออะไรนะคะ แต่ทรัมป์ก็ออกมาเปรยๆแล้วล่ะค่ะว่าเอ่อรัสเซียมีแนวโน้มนะคะว่าจะหยุด สามสิบ วันค่ะ อันนี้ทรัมป์ก็บอกนะคะว่าเชื่อว่าฝ่ายรัสเซียเนี่ยจะยอมรับเงื่อนไขค่ะ แล้วทรัมป์ก็บอกว่าเรามีข่าวดีบางอย่างจากรัสเซียนะคะ อันนี้เขาก็ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวที่ฐานทัพแอนดรูใกล้กับกรุงวอชิงตันก่อนที่จะเดินทางไปยังฟลอริดาที่รีสอร์ทของเขานะคะ โดยเขาบอกว่ารู้สึกว่ารัสเซียเนี่ยจะทำข้อตกลงกับเรา แล้วก็ผมหวังว่าอย่างนั้นนะคะ แล้วก็ทรัมป์กล่าวเสริมอีกด้วยค่ะ ว่าเขาก็หวังว่ามันจะมีข่าวดีเกิดขึ้นนะคะ แล้วเขาก็บอกว่าได้คุยกับปูตินแล้ว โดยอ้างถึงบทสนทนาแล้วก็ผู้ช่วยของเขาด้วยนะคะ บอกว่าได้คุยกันจำนวนมากเลย แล้วก็เรื่องของยูเครนเนี่ยกำลังรออยู่ จากมุมมองของการหยุดหน้างานเนี่ยเขาได้รับกระแสตอบรับที่ดีจากปูตินนะคะ จากรัสเซียค่ะ ทรัมป์ก็เน้นย้ำว่าอย่างนั้น แต่รายละเอียดเนี่ยออกมาพูดมากไม่ได้นะคะ ก็น่าจะเป็นข่าวดีค่ะ ปูตินเองก็ได้ต้อนรับผู้แทนของทรัมป์นะคะ แล้วก็ได้ฝากข้อความจากทรัมป์มาถึงปูติน และปูตินเองก็ได้ฝากข้อความไปถึงทรัมป์ด้วย แล้วก็เจ้าตัวได้คุยกันเองด้วยระหว่างทรัมป์กับปูตินนะคะ ก็หวังว่าจะมีข่าวดีเกิดขึ้นในวันจันทร์นี้ตามที่ทรัมป์บอกเอาไว้นะคะ เพราะทรัมป์เองก็พูดจริงทำจริงเนาะ ตั้งแต่ประชุมที่ริยาด ประชุมที่เจดดา แล้วก็ให้ผู้ช่วยของเขามาหาปูตินที่มอสโก แล้วทรัมป์ก็ได้ยกหูหาปูตินเป็นที่เรียบร้อย สี่ ขั้นตอนแล้วในเวลานี้นะคะะมาดูหน้างานอัปเดตที่เคิร์สกันหน่อยค่ะ หลังจากที่รัสเซียไปมุดท่อเรียบร้อยนะคะ ล้อมไว้ได้หมดแล้ว ก็บอกว่าทางด้านของลูกน้องกี้นะคะ ก็จำเป็นที่จะต้องยกมือแล้วก็ยอมจำนนแล้วนะคะ เพื่อแลกกับการที่จะได้กลับบ้านตามที่ทางด้านของทรัมป์ขอร้องปูตินเอาไว้เป็นการส่วนตัวนะคะ ปูตินก็บอกว่าจะปล่อยให้กลับบ้านก็ได้ค่ะ แต่ว่าพวกนั้นเนี่ยจะต้องไม่หือรือกับรัสเซียแต่อย่างใดจะต้องยอมโดยดีนะคะ ก็จะได้ส่งกลับบ้านโดยดีด้วยเช่นเดียวกันค่ะ เพราะว่าหลายพันนายเลยทีเดียวนะคะ แล้วตอนนี้เนี่ยรัสเซียก็กำลังเคลียร์หน้างาน เคลียร์ทุ่นหน้างานอยู่นะคะ เพราะว่าเมื่อสองวันก่อนที่ปูตินไปที่เคิร์สเนี่ยที่ลงไปด้วยตัวเองเนี่ยวันนั้นได้ แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้ว และนี่เลยมาอีกสองวันนะคะ ก็ใกล้จะเคลียร์เรียบร้อยแล้วทั้ง หนึ่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยรัสเซียเองเขาก็ดำเนินไปด้วยตัวของเขาเองเขาก็ช่วยเหลือตัวเองด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นการวางแผน สี่ เดือนสำหรับท่อที่จะเข้าไปล้อมได้สำเร็จนะคะแล้วตอนนี้รัสเซียกำลังสร้างรั้วบ้านยาวถึง สองพัน กิโลเมตรอยู่ค่ะแล้วที่บ้านลุงหนวดเนี่ยก็เอาโอเรสนิกนะคะไปไว้อีกสองหน่วยค่ะแล้วก็มีรายงานข่าวอีกด้วยว่า รัสเซียเองเนี่ยไปเรียกได้ว่าดูแลตรงเคียฟเอาไว้แล้วนะคะพิสัยของมันพิกัดของมันเนี่ยอยู่ถึงเคียฟเผื่อทางทางยูเครนตุกติกหรือว่าทางยุโรปตุกติกหรือว่าทางนาโต้ตุกติกเนี่ยทางรัสเซียเนี่ยก็จะได้หย่อนไปถึงเคียฟได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็รัสเซียเองเขาก็วางแผนด้วยตัวของเขาเองอย่างรัดกุมทั้งสี่อย่างเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วก็รวมถึงสิ่งที่ห้าก็คือ นาโต้บอกแล้วนะคะ confirm แล้วว่าไม่รับกี้เข้านาไม่รับเคียฟเข้านาโต้นะคะแล้วข้อที่หกเนี่ยก็คือจะไม่คืนสี่แคว้นให้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะไปได้ไกลมากแล้วล่ะค่ะเพราะฉะนั้นทรัมป์เนี่ยก็มาช่วยอีกแรงหนึ่งในการที่จะเจรจาปิดจ็อบนะคะโดยที่รัสเซียเองก็ดูแลตัวเองด้วยนะคะคืบหน้าไปได้เยอะแล้วด้วยเช่นเดียวกันค่ะก็ถือว่าเอาใจช่วยแล้วกันนะคะหวังว่าจะมีข่าวดีแล้วกันค่ะวันจันทร์นี้ตามที่ทรัมป์บอกนะคะ